มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ไม่ได้หอบสถานะทางสังคมมาด้วย ทุกคนค่ะ อย่าง Lunee วีซ่า partner วีซ่าคู่ครอง ผ่านปุ๊บ เขาก็ให้เรียนฟรี เรียนภาษาฟรี แบบ unlimited เลย อยู่ที่คุณเลย คุณอยากเรียนแบบเท่าไหร่ก็ได้ หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยกฎหมายของออสเตรเลีย ถ้าวีซ่าตัวนี้ผ่าน วีซ่าคู่ครองผ่าน เขาให้เรียนภาษาอังกฤษฟรีได้ห้าร้อยชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้กฎหมายเปลี่ยน เรียนได้ตลอด เท่าที่คุณอยากจะเรียน แล้วก็เรียนฝึกวิชาชีพ ระยะสั้นระยะยาว ระยะยาวก็สองปี ระยะสั้นก็จะเป็นสัปดาห์เป็นชั่วโมง ทีนี้ที่ Lunee พูดว่าไม่ได้หอบสถานะทางสังคมมา ทุกคนเท่าเทียมกันหมดพี่น้องคะเจ้าสิจบหยังมา เจ้าสิเป็นเจ้าของกิจการอยู่บ้านเฮา เจ้าสิเป็นนาย เจ้าสิเป็นผู้จัดการผู้บริหาร ถ้าคุณมาใช้ชีวิตแบบคือ Lunee มานี่ มาใช้ชีวิตคู่ก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ ถ้าภาษาอังกฤษคุณไม่ได้ คุณก็ไปเรียนภาษา เป็นพื้นฐานเลย ต้องไปเรียนภาษาค่ะ เพราะอะไร เพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคม อยู่ในบ้านเขาได้ พูดคุยกับแฟนนี่แหละ อย่างแรกเลย ภาษาที่เรามีมา ที่เฮาพูดได้ มาฟังเขามืดตึ๊บพี่น้อง สองปีกว่าแล้ว ที่ไปเรียน แต่ว่าเรียนเรียนไม่ไม่ ตอนแรกก็เรียนสามวัน ตอนหลังก็มาถอยสองวัน เพราะไปตีปิงปองสามวัน มาเริ่มต้นใหม่ นอกจากคุณจะปรับตัวเรื่องเรื่องการการใช้ชีวิตประจำวัน ยังต้องปรับตัวในเรื่องการใช้ภาษา ทีนี้เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม อันนี้กะกะแมนอยู่เด้ค่ะ อย่างเมื่อเช้า ไปเรียน ไปเรียนภาษา ไปจอดรถติดไฟแดง เพื่อนก็ขับรถมามาจอดด้านข้างเพื่อนที่เคยไปตีปิงปองด้วยกันนะคะ ผู้หญิง เพิ่นก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็สิเจ็ดสิบขึ้นอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็บีบแตรแบบว่าอ่าเป็นการทักทายไหม บีบเบาๆแต๊ดแต๊ดจังซี่นะอ่าแฟนก็หันไป หันไปเขาก็ยิ้มให้กัน แต่ว่ารุ่นนี้ก็เออโบกมือทักทายจังซี่เนาะ คนที่นี่ ในบางบางคนแล้วแล้วแต่คนนะคะบางคนเกษียณแล้วเขายังเขายังมีความสุขกับการทำงานอยู่เสียแต่เขาไม่ได้ทำงาน full time เขาก็ยังทำ เขาขับรถบ้านเขาเอิ้นรถตู้เนาะ อ่าแฟนก็เลยว่าเราเรามีอาชีพขับรถพา พาผู้สูงอายุเนี่ย ไป เที่ยว ไม่ไม่ใช่ระยะทางไกลนะคะ ระยะสั้นเป็นเป็นเป็นกลุ่มไหมคะ หรือพาผู้สูงอายุเนี่ยอยู่บ้านพักคนชราเนี่ย ไปช้อปปิ้ง ไปรับไปส่งจังสิไหมคะ ที่นี่เขาทำงานเป็น นับการเวลาการทำงานเป็นชั่วโมง ขนาดคนคนอายุเขาอายุมากแล้วเนาะ เขา happy ที่จะทำเขาก็ทำสิไหมคะ แต่ว่า ก็ต้องเป็น อ่าคุณก็จะต้องทำชำนาญในงานนั้นๆ อยู่นี่ถ้าจะทำอย่างรุ่นนี้ ชำนาญการจัดดอกไม้อยู่เมืองไทยถ้าเฮ็ดร้านดอกไม้เนาะค่ะ รุ่นนี้ จะทำ ขายดอกไม้หรือว่าเปิดร้านหรือหยังสิก็ต้องไปเรียน ไปเรียนนี่เขาจะถามเลย เทปสถาบันการ เรียน ฝึก เรียนอาชีพของเขานี่ก็อยู่ใกล้บ้านนะคะอยู่ไม่ไกล เขาจะถามเราว่าเราเรียนเพื่อหนึ่ง เพื่อไปทำงาน หรือเพื่อไปเปิดร้าน หรือเพื่อขายออนไลน์ เขาถามเลย ถ้าเราต้องการ ทำเพื่อขายออนไลน์เขาก็จะสอนเฮาสอนนอกจากจัดเป็นแล้วทำเป็นแล้วก็จะสอนเราวิธีการ ขายทางออนไลน์ทำยังไงยังไงสิไหมคะ พี่น้องเป็นตามันบ่ ถ้าเราอยากเปิดกิจการเขาก็สิสอนแนวทางที่เขาสิไปเปิดกิจการได้ ถ้าเราจะทำงานเขาก็จะสอนให้เราทำเป็น แล้วก็ พาเราเนี่ยไปเปิดไปไปฝึกงานในร้าน ถ้าร้านเขาพอใจผลงานเขา เขาก็รับเราเข้าทำงาน ทำงานเมื่อเข้าระบบเขา จ่ายภาษี มันก็มีเรทอัตรารายได้เหมือนบ้านเราอยู่นะคะการจ่ายภาษี แต่ถ้าเราทำถูกต้อง อยู่ในระบบของเขา มันก็สิดีกับเฮาสิไหมคะ ที่สำคัญน่ะ แค่พูดยังมีความสุขเลย ทีนี้ก็เลยแบบว่าเออเรียน เรียนรุ่นนี้ก็ตั้งใจเรียนอยู่นะคะแต่ว่าโดยปกตินิสัยแล้วเป็นคนตั้งใจทำทำอะไรแบบ มุ่งผลสำเร็จไหม อ่า มุ่งหวังผลสำเร็จ จะไม่ทำแบบ แบบพ่อแล้วใดอย่างสินะเออไปเรียนพ่อพ่อพ่อได้ไปเรียนหนังสือไม่ใช่สำหรับรุ่นนี้ไม่ใช่นะคะ ไปเรียนนี่จริงจังเลยค่ะครูให้แบบฝึกหัดมานี่ก็ทำเต็มที่ ทำเต็มที่แต่ว่า ถ้าทำไม่เสร็จ ก็บ่ได้เอามาเฮ็ดต่ออยู่บ้านเลยค่ะเวลาอยู่ที่บ้านก็คือเวลานั่งทำวิดีโอตัดต่อวิดีโอ <laughs> สมมติว่าไปเที่ยวก็มานั่งตัดต่อวิดีโอ เป็นเป็นงานนะเป็นงานอดิเรกที่อยากจะที่อยากจะมีรายได้เป็นงานประจำอยู่ใน YouTube เนี่ย <laughs> อันนี้พูดอ่าอันนี้พูดเรื่องจริงเนาะ พูดเรื่องว่าเรามาอยู่ต่างต่างประเทศมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้เอาสถานะทางสังคมมา เท่าเทียมกันเหมือน ถ้าเราทำได้นะคะ วิธีคิดของของของคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าตื่นรู้ทัน Lunee นี่ตื่นรู้ตั้งแต่ทีแรก เพราะว่าเราก็ศึกษาข้อมูล คนที่มาอยู่ต่างประเทศนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ด้วยวิธีคิดของเราอยู่บนหลักความอยู่บนความเป็นจริงเนี่ย วันนี้ก็เลยคุยกับแฟนว่าเออวันนี้ครูบอกว่าจะจะจะพาไปเรียนนะสนใจไหมอ่าเรียนบาบาบาเลตบาริต้าติ ที่ผสมมาเครื่องดื่มไหมผสม แม่นบ่พี่น้อง ครูว่าบาริต้านี่แหละ ไปเรียนที่วุลงกองสนใจไหมอย่างสินะครูกำลังติดต่ออยู่นะก็เลยสนใจสนใจ ครูก็เลยบอกว่าเออถ้าเรียนแล้วมีมีลายเส้นให้ด้วยนะ มีใบประกาศให้นำ แล้วก็พอเรียนจบแล้วก็จะ ได้ไปฝึกงาน ถ้าอยากทำงานแล้ว ที่ที่เราฝึกงานเขา เขาจะรับเรานี่ ทำงานได้เลย อุ้ยพี่น้องขาดีใจแห้ง เพราะว่าคุยกันกับแฟนว่าเออฉันฉันว่าฉันฉันก็เริ่มเริ่มโอเคแล้วนะปีหน้าฉันอยากจะไปเรียน เรียน เรียนเรียนเพื่อทำงานเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย มันมีเยอะอยู่นะคะ เรียนหลักสูตรสองปีก็มีเรียนเรียนนวดเนี่ยสองปีก็มี หรือเป็นเป็นนักจิตวิทยาก็เรียนสองปีเหมือนกัน ตอนแรกอะโอ้ยอยากพูดแล้วเป็นนักวิทยาแต่จิตวิทยาแต่ว่าเบิ่งอายุจากของแล้วนะกับกับภาษาเราไม่ได้ ภาษาเฮาบ่เสถียรคือคือคือไว้คือเด็กหน่อยเนาะค่ะ ดีใจพี่น้องคะ แค่คู่เว้าแค่เนี่ยดีใจไหม แบบมีความสุขคักไหมเพราะถ้าขึ้นรถมาแฟนไปหับเนาะ เออคอยสิเราก็บ่เข้าใจปานใดเขาไม่ได้เวลาเราพูดไม่ใช่เขาจะเข้าใจได้ง่ายๆนะคะเขาสิบ่คิดไปเองไหม ถ้าเฮาเว้าตรงปะ อ่าความหมายตรงที่ที่อันนั้นอีหลีเขาจังสิเข้าใจไหมคะเวลาเว้าแล้วบางที่ถามเจ้าเข้าใจบ่นี่บ่ <laughs> กลับมาถึงบ้านบางทีก็ใช้ Google ช่วยด้วยอย่างสิเนาะ Google แปล แปลภาษา <laughs> ขนาดนั้นได้พี่น้องบางที ประโยคที่มันยากๆเราก็ไม่ไม่สามารถพูดได้เนาะ พูดถึงเรื่องหลักหลักสูตรระยะสั้นเนาะ การจัดสวนตัดหญ้านี่ ก็ก็เป็นหลักสูตรเรียนนะคะคุณต้องไปเรียนก่อนนะ เรียนว่าคุณต้องใส่เครื่องแบบใดคุณต้องตัดแบบใด เรียนจบ ได้ใบได้ license มานี่ เจ้าจ้างสิไปประกอบอาชีพตัดหญ้าได้เด้พี่น้องอยู่นี่ ว่าแมนคิดอยากจะทำแล้วคุณก็ไปทำได้นะคะ คือ พอพอเราเข้ามาสู่ระบบของเขา ทำทำถูกต้องตามระบบนะ มันก็จะมีช่องทางให้เราแบบว่า อ่าได้เห็นรูทางทำงานนั่นสิไหมคะ ก็คุยกัน คุยกันตอนแรกว่าปีหน้าจะไปเรียน ทีนี้พอครูพูดอย่างนี้ก็แบบเออดีใจจะไปเรียนจะไปเรียนนั่นสินะ ก็คงต้องลุ้นกันยาวๆอยู่นะคะ <laughs> เรื่องเรื่องไปทำงาน แต่ว่าก็จะมาอัปเดต เล่าให้ฟังเรื่องนั่นเรื่องนี้ที่พูดได้นะคะ Lunee จะเน้นแนวทางที่ว่า ชีวิตประจำวันนี่แหละ แนวทางสร้างสรรค์ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ อยู่บนหลักความเป็นจริงแล้วก็สิ่งที่ Lunee เห็น สัมผัส ว่าเป็นแบบไหน พี่น้องที่ เข้ามาชมคลิป ก็จะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเมียฝรั่งชนบทจะมาเล่าให้ฟังพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คุยกัน สนุกสนานนะคะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมมีกำลังใจเลยพี่น้องเวลา เล่าทำคลิปออกมาแล้วมีพี่น้องเข้ามารับชมดีใจแห้งหลาย อยากให้ Lunee พูดเรื่องอะไรหรือ เล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะที่จะ เล่าเรื่องราวต่างๆในการใช้ชีวิตใน ออสเตรเลียให้ฟัง ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ